สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนลง Mod Sodium กับ Shader Pack ครับ Mod Sodium เนี่ยมันจะทำให้ตัวเกมเราลื่นขึ้นกว่าตัวเกมปกติที่เราเล่นกันนะครับ ส่วน Shader Pack เนี่ยก็จะเป็นตัวเสริมเฉยๆครับทำให้ภาพสวยทำให้เวลาเราเล่นภาพสวยก็มีทำให้ตัวเกมมาลื่นขึ้นด้วยนะครับ เป็นยังไงก็ไปดูกันครับเดี๋ยวผมสอนเลย อย่างแรกนะครับ เราจะต้องเข้าตัวเกมก่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วแหละสิ่งแรกนะครับที่เราต้องทำนะครับ ก็คือการเข้าเกมไปก่อน เพื่อให้มันเหมือนแบบถ้าเรายังไม่เคยลงตัวเกมอะเราไม่เคยเข้าอะให้เข้าไปก่อนนะครับ เป็นตัวเกมเปล่าๆอย่างเงี้ยผมอะเข้าเกมไปแล้วงั้นเดี๋ยวต่อไปก็คือการลง mod นะครับ โอเคครับ สิ่งที่เราต้องมีเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง สิ่งที่เราต้องมีคือ Neo NeoForge นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันเลย ปัจจุบันก็คือแบบเอ่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ อ่ะเราก็กด double click ไปเลย แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องมีครับก็คือ Java นะครับ Java ก็คือเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้เวอร์ชันแปด หรือว่าเวอร์ชันสิบเจ็ด แต่แนะนำให้เป็นเวอร์ชันประมาณแบบล่าสุดแล้วก็มีการอัปเดตนานๆนะครับ อ่ะ พอมาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหม เราก็กด เราก็เลือก install client นะครับ แล้วก็กด process ไปนะครับ รอมาสักครู่ครับ มันกำลังดาวน์โหลดพวก mod พวกตัวอะไรต่างๆ ที่มันให้เราลง mod ได้ดีๆครับ อ่า รอมาสักครู่นะครับ ตัวนี้ NeoForge นะครับ มันเหมือนกับว่า เราได้รู้จัก Forge เนาะ แต่ว่าตัว NeoForge เนี่ยมันเหมือนเป็น เอ่อ เหมือนเขาแยกกันพัฒนาครับ เป็นเวอร์ชันเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ จาก Official อะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ มันบอกว่า successfully installed นะครับ โอเค เราก็โอเคไปนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวเกมของเราครับผม อ่า ลองมาสักครู่นะ อันนี้จะเป็น Java Edition นะครับ อ่า พอมาปุ๊บ มันจะมีคำว่าเนี่ย NeoForge นะครับ แล้วเราลองเข้าเกมกันก่อนว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้มันบอกว่าถ้าเกิดแบบ Java เนี่ยมีความเสี่ยงนะ ก็คือแบบเหมือนกับว่าเราอะไม่สามารถที่จะการันตีเรื่องของความปลอดภัยได้ในการลง mod ครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะว่าตัว mod ของเรามันไม่มีผลกระทบอะไรกับการเล่นเกมของเรา หรือว่าตัวที่เป็นแบบคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราสามารถไว้ใจผู้พัฒนาได้ครับ เมื่อเมื่อคุณลงแล้วเข้าแล้วเข้ามาแล้วอะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ โอเคนะครับ เมื่อเราโหลดจากไอ้ตรงหน้าโหลด mod ในการเสร็จแล้วเนี่ย พอเรามาถึงส่วนนี้นะครับ ว่ารู้ได้รู้ได้ยังไงว่าเราลงสำเร็จแล้วก็คือจะมีคำว่า mod นะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็มีคำว่า option อะไรพวกนี้นะ เนี่ย NeoForge เนี่ย ก็คือเราลงเสร็จแล้วครับ อ่า วิธีการลง mod อ่ะ ยังไงว่าเราจะเอา mod ทั้งทำให้เกมลื่น แล้วก็ทำให้ภาพสวยด้วยนี่เราทำไงเดี๋ยวเรามาที่ mod เลย ตรงนี้เห็นคำว่า mod ใช่ไหมครับ เราก็ Open Mod Folder แล้วเราก็ไปที่เราอะเอา mod ไว้ไหน อย่างผมเองอะจะเอาไว้หน้า Desktop ผมก็จะเลือกตัว Iris Iris NeoForge เนี่ยก็คือ Iris เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นลงสามารถสามารถใช้ Shader Pack ได้นะครับ ส่วนตัวอ้าวอ่า NeoForge เนี่ยที่มันมีต่อท้ายก็คือว่ามัน support กับการลง NeoForge ที่เป็น mod นะครับอ่าแล้วก็ ตัวนี้ Sodium Sodium Extra ก็คือแบบมี option เสริมมากกว่า Sodium ปกติครับ แต่เราต้องลงตัวธรรมดาด้วยนะ เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ Copy ก่อน Copy แล้วก็ออกใหม่ คือโฟลเดอร์เก่ามันหายนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพราะเราไม่ได้ทำแบบลากอะ่ะ เราจะลากจากหน้าจอมาวางไว้ได้แต่ผมเลือกที่จะ Copy กับ Desktop มาตรงนี้ แล้วก็ย้อนกลับมาก็ได้ แล้วก็วาง พอนี้พอวางไปแล้วนะครับ เราก็มันก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นถูกไหม เราจำเป็นต้องที่จะรี restart ตัวเกมครับหรือหรือว่าแบบเปิดเกม ปิดปิดเกมมาเปิดเกมใหม่นะ ก่อนนะครับ อ่ะออกเลยออกเลย เราก็ Minecraft Launcher อ่าแล้วเราก็กดเข้าเกมไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า อ่าโอเค เราเข้าเกมมาแล้วเนาะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ NeoForge เนี่ย ตอนแรกเป็นสอง mod ใช่ไหมครับ ตอนนี้เพิ่มมาเป็นเก้า mod แล้ว เราลองมาเช็คดูว่าเรามี mod อะไรบ้าง ตรงเนี้ยไอ้ Fabric เนี่ย เวลาเราปกติเราลง Sodium อะครับ เราจะต้องใช้ Fabric เนาะ แต่ตรงเนี้ยเราใช้ NeoForge แล้วเขาแล้วเขาตัวเขาเองเนี่ยจะไปดึงความสามารถของ Fabric เนี่ยเอามาใช้กับ Sodium ได้ด้วย เราก็ไม่ต้องไปแบบทำอะไรให้ยุ่งยากนะ แล้วก็เสร็จปุ๊บเราลองมา test อ่ะก่อนที่เราจะ test ว่า Sodium ใช้ได้ไหม แล้วก็ Video Setting อ่ะถ้าพวกคุณขึ้นกันอย่างนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางกันแล้วครับตรงนี้สามารถตั้งค่าตามผมได้นะ เพราะผมอ่ะตั้งทำให้มันลื่นแต่แรกแล้วนะครับ การ Quality อะไรเงี้ยผมก็เลือกเป็นฟ้าฟ้าฟ้าเนาะโอเคเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราลองมาเข้าเกมมันก่อน รอสักครู่ เราเข้าเกมมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะอธิบายการตั้งค่าด้วยอันแรกก็คือภาพการ render distance เนี่ยก็คือแบบ ถ้าเรายิ่งปรับสูงเนี่ยมันยิ่งกระตุกนะเพราะว่ามันต้องมันจะโหลดล่วงหน้าไว้เยอะครับ เราก็โหลดล่วงหน้าไว้แค่แปดก็พอ maximum แล้วก็ปรับปรับตามผมก็ได้ครับ มันก็ลื่นเหมือนกันนะ อ่า ตรงนี้ก็ max frame rate VSync ก็ off ไปนะครับ quality ครับแบบผมก็เลือกเป็นฟ้านะ เพราะว่ามันทำให้ตัวเกมเราลื่นนะ แต่แต่พวกก้อนเมฆพวกหญ้าอะไรพวกนี้อาจจะดูไม่ค่อยสวยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ ตามนี้ไปเลยก็ได้ ตรงนี้ก็ตามนี้เลยครับ ส่วน Animation ผมจะเลือก Lava และไฟกับ Nether Portal ออก ส่วน Effect เนี่ยผมก็จะเอาติ๊กออก Detail ต่างๆ ผมก็เอาออกครับ แล้วก็ Render ก็ปล่อยไว้ Extra ก็คือเนี่ย Show เอ ฟ พี เอส เนี่ย อ่า คุณเห็นมุมซ้ายไหม มุมซ้ายไม่เห็นเนาะ มุมขวาบน ผมก็มาเปิดตรงนี้ครับ Extra Show Apply นี่ เห็นไหม เอฟ พี เอส ขึ้นสองร้อยกว่าเลยนะ ลื่นมากเลย ปกติตัวเกมผมวิ่งแค่ร้อยเดียว ตรงนี้เราก็ลงสำเร็จใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราพามาลง เอ้ย เดี๋ยวเราพามาใช้ shader กัน นี่ shader ผมจะเลือกเป็นตัว ตัวนี้แล้วกันเนาะ ตัวไหนอะ มันหายไปไหนตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ตัวนี้แหละ ผมก็เลือกเลย รอมาสักครู่นะครับ อ่า จะลื่นๆครับ เกินหกสิบ เอฟ พี เอส เอ้ย เกินหกสิบ เอฟ พี เอส ก็ถือว่าลื่นแล้วครับ ดู เห็นไหม ได้ทั้งภาพสวย ได้ทั้งเกมลื่นด้วย แต่ว่า เอฟ พี เอส เนี่ย จะขึ้นเยอะหรือไม่เยอะเนี่ยครับ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวตัวสเปคคอมของท่านด้วยนะ นะผมลองเปลี่ยนไป shader pack อื่นก่อนอะตัวนี้ ไอตัว shader compatibility อะไรสักอย่างเนี่ย ผมไม่น่าจะไหว เออ แต่นี่ อันนี้ลื่นขึ้นนะ shader shader ที่ผมใช้เนี่ยมันจะไม่ค่อยแบบกินสเปคเท่าไหร่ อันนี้ เอฟ พี เอส เอฟ พี เอส ที่คุณเห็นบนบนซ้ายมืออ่ะ มัน มันเกิดจากผมอัดหน้าจอด้วยนะ ถ้าเกิดผมไม่อัดมันก็จะวิ่งประมาณหกสิบแหละ นี่ไหมภาพสวยน้ำก็ใสนี่ ส่วนต่อมานะครับ ในการตั้งค่า shader นะครับ เข้ามาที่ Option นะครับ Video Setting นะ เนี่ยคุณคุณจะเห็นใช่ไหมว่าผมใช้อย่างนี้ นี่ผมก็เลือกอ่ะเป็น Shadow เนี่ยคือเราสามารถปรับโปรไฟล์ได้แบบว่าแบบจะเอาแบบไหนอะอย่างถ้าเกิดเราปรับอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะลองดูลองดู มันก็จะมีความสวยมากขึ้นไง เอฟ พี เอส ก็จะวิ่งเยอะขึ้นนะครับ อ่ะเราก็ยังได้ภาพสวยอยู่เนาะอ่ะเราอยากให้มันสวยกว่านี้จะทำไง แล้วก็ไปเหมือนเดิมนี่ Shader Pack Setting ฮะ ก็ลอง High ดูลอง High ดู ลองปรับค่อยๆปรับแล้ว เฮ้ยเริ่มสวยขึ้นแล้วนี่ แต่ เอฟ พี เอส ก็ก็ลงนะ เพราะว่าแบบเราก็ใช้สเปคเยอะไง อ่ะ ต่อมาต่อมา ก็ตรงนี้เป็น low แล้วกันเป็น low เริ่มมี shadow ละอ๋อ เห็นไหมเฮ้ยจะแตกต่างอะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดคุณยังอยากได้ภาพสวยแต่ว่าก็อยากได้อยากให้มันลื่นๆ คุณสามารถแบบตั้งค่าเอฟเฟกต์ลดเอฟเฟกต์ตรงนั้นตรงนี้ลงให้มันเหมาะกับความพึงพอใจในการเล่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คือ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเรื่องของ เอ พี เอส เท่าไหร่เฮ้ยน้องมีความสุขก็พอแล้วครับ โอเค เป็นไงบ้าง เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับใครที่ติดปัญหาหรืออะไรยังไงก็ลอง คอมเมนต์ด้วย หรือว่าใครที่แบบ ใช้งานได้ก็ลองแบบ อย่าลืมก็กดไลค์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กด คอมเมนต์ด้วย คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ เป็นจุดก็ได้แต่ขอ ไม่คำหยาบนะครับ โอเค ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นภาพสวย แล้วก็กับตัวเกมลื่นๆนะครับผม คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ